เอาละครับกลับมาอยู่ด้วยกันต่อนะครับกับชั่วโมงเกษตรยังอยู่กับผมสถาพรเช่นเคยเดี๋ยวช่วงนี้ครับไปดูสถานการณ์น้ำท่วมกันหน่อยดีกว่าว่าพื้นที่แต่ละพื้นที่เจอเจออะไรกันบ้างนะครับอย่างที่บ้านหนองแกอุทัยธานีครับตอนนี้ขยายวงกว้างล่าสุดหลากเข้าท่วมนาข้าวในพื้นที่หมู่ที่สี่ตำบลหนองแกหลายร้อยไร่นะครับเนื่องจากว่าคันดินฝั่งคลองเนี่ยมันพังลงไปชาวบ้านก็ต้องช่วยกันเร่งขนทรายไปปิดกั้นครับ ชาวบ้านหนองแกหมู่สี่ตำบลหนองแกอำเภอเมืองจังหวัดอุทัยธานีนะครับกำลังเร่งบรรจุทรายเพื่อนำไปปิดกั้นแล้วก็เสริมคันกั้นน้ำในพื้นที่หมู่ที่สี่ตำบลหนองแกอำเภอเมืองจังหวัดอุทัยธานีที่พังทลายลงเมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมาครับเนื่องจากทนต่อปริมาณน้ำที่ไหลหลากเข้ามามากไม่ได้ส่งผลให้น้ำทะลักก็ท่วมนาข้าวที่มีอายุประมาณหนึ่งเดือนหรือว่าถึงช่วงใกล้เก็บเกี่ยวจำนวนหลายร้อยไร่ได้รับความเสียหายไปตามๆกันนะครับจนองค์การบริหารส่วนตำบลหนองแกและก็ชาวบ้านต้องช่วยกันซ่อมแซมคันกั้นน้ำให้แล้วเสร็จแล้วก็จะสูบน้ำออกเพื่อลดความเสียหายของนาข้าวสำหรับน้ำท่วมนะฮะในพื้นที่หมู่บ้านหนองแกหมู่ที่สามตำบลหนองแกเมื่อวานนี้ชาวบ้านได้ใช้ความพยายามเปิดทางให้ระบายน้ำออกตามลำคลองธรรมชาติได้สะดวกพร้อมทั้งตั้งเครื่องสูบน้ำออกจนระดับน้ำลดลงแล้วแต่ก็ยังกังวลว่าคันกั้นน้ำจะพังลงมาอีกเนื่องจากน้ำในลำคลองยังมีระดับสูงกว่าระดับพื้นบ้านเกือบหนึ่งเมตรครับ ไปดูผู้เลี้ยงปลาในกระชังกันบ้างครับไปดูที่อำเภอบางบานจังหวัดพระนครศรีอยุธยากันนะครับล่าสุดแสดงความดีใจครับหลังจากที่ฝนตกติดต่อกันหลายวันนะฮะเป็นการเพิ่มออกซิเจนภายในน้ำทำให้ปลากินอาหารดีขึ้นแล้วก็โตเร็วกว่าปกติครับ จากการที่มีฝนตกหนักติดต่อกันหลายวันในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาประมาณร้อยละสี่สิบถึงหกสิบทำให้ชาวบ้านผู้เลี้ยงปลาในกระชังของอำเภอบางบานพอใจโดยเฉพาะชาวบ้านในเขตพื้นที่หมู่หนึ่งตำบลบางชะนีอำเภอบางบานจังหวัดพระนครศรีอยุธยามีเกษตรกรผู้เลี้ยงปลาในกระชังกว่าร้อยกระชังมีปลาอยู่กว่า หนึ่งแสน ตัวส่วนใหญ่เป็นปลาทับทิมที่เป็นที่ต้องการของตลาดแล้วก็ขายได้ราคาดีซึ่งก่อนหน้านี้มีฝนตกมาตลอดนะครับจึงทำให้เกิดการไหลเวียนของน้ำประกอบกับเป็นการเพิ่มออกซิเจนภายในน้ำทำให้ปลากินอาหารดีขึ้นโตเร็วกว่าปกติแล้วก็ถือว่าโชคดีมากนะครับเพราะว่าปกติถ้ามีน้ำขึ้นสูงปลาจะสำลักน้ำตายแต่ว่าปีนี้ทำให้เกษตรกรผู้เลี้ยงปลาในกระชังได้รับประโยชน์จากการที่ฝนที่ตกลงมาในครั้งนี้เป็นอย่างมากนะครับนายธงชัยผู้พันอายุห้าสิบปีครับเกษตรกรผู้เลี้ยงปลาในกระชังก็บอกว่าตนเองได้เลี้ยงปลาในกระชังอยู่ในพื้นที่บริเวณดังกล่าวมานานแล้วปีนี้ถือว่าโชคดีมากสำหรับผู้ประกอบการปลาในกระชังเพราะปลาที่เลี้ยงในกระชังตายน้อยกว่าปีที่ผ่านมาโดยเฉพาะปีห้าสี่นะครับน้ำท่วมครั้งใหญ่ปลาที่เลี้ยงต้องตายไปเกือบหมดเนื่องจากสำลักน้ำและส่วนใหญ่เป็นน้ำจากป่าทำให้มีลักษณะเป็นโคลนและปลาไม่มีอากาศหายใจนั่นเองครับ มาต่อกันที่เกษตรจังหวัดพะเยากันบ้างนะครับเตือนเกษตรกรทำนาครับให้ระวังโรคไหม้ข้าวในระยะแตกกอนะครับหากพบก็ให้ใช้สารกำจัดเชื้อราโดยขอคำแนะนำได้นะครับที่กลุ่มอารักขาพืชสำนักงานเกษตรจังหวัดพะเยาครับ นายราเชนสุวรรณหิตาธรนะครับเกษตรจังหวัดพะเยาก็บอกว่าจังหวัดพะเยามีพื้นที่การปลูกข้าวนาปีจำนวนกว่า หกแสนหกหมื่นเก้าพันแปดร้อยเจ็ดสิบสี่ ไร่ขณะนี้ได้รับรายงานจากพื้นที่ว่าได้เกิดการระบาดของโรคไหม้ข้าวนะครับ ในระยะแตกกอซึ่งสาเหตุมาจากเชื้อราและก็สภาพแวดล้อมที่เหมาะสมอย่างเช่นความชื้นค่อนข้างสูงตั้งแต่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปโดยเฉพาะในช่วงบ่ายถึงเช้าวันรุ่งขึ้นนะครับอุณหภูมิอยู่ระหว่าง ยี่สิบสองถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียสให้เมล็ดพันธุ์อัตราสูงรวมทั้งอัตราปุ๋ยโดยเฉพาะปุ๋ยไนโตรเจนอาการที่พบในระยะนี้นะครับก็จะพบได้ที่ใบข้อต่อของใบนะครับข้อต่อของลำต้นขนาดแผลจะใหญ่นะฮะกว่าที่พบในระยะที่เป็นกล้ามันจะลุกลามติดต่อกันไปบริเวณข้อต่อแล้วก็ใบเนี่ยจะมีลักษณะช้ำนะฮะสีน้ำตาลดำมักจะหลุดกาบใบเสมอครับหากพบการระบาดควรฉีดพ่นสารป้องกันกำจัดเชื้อรานะครับทีนี้ในการใช้สารเคมีป้องกันและกำจัดศัตรูพืชทุกชนิดควรระมัดระวังเพราะอาจจะเกิดอันตรายแก่ผู้ใช้ได้นะครับหากปฏิบัติตัวไม่ถูกต้องเกษตรกรที่ต้องการคำแนะนำในการใช้สารเคมีป้องกันและกำจัดศัตรูพืชที่ถูกต้องก็ต้องไปสอบถามครับกลุ่มอารักขาพืชสำนักงานเกษตรจังหวัดพะเยาหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สี่ แปด แปด เจ็ด ศูนย์ ห้า ศูนย์ หนึ่ง ในเวลาราชการครับ มาต่อกันที่สำนักงานเกษตรจังหวัดอ่างทองกันบ้างนะครับได้ร่วมกับนะครับจังหวัดภาคกลางตอนบนสองจัดงานมหกรรมสินค้าปลอดภัยจากสารพิษครั้งที่สองครับ นายธีรศักดิ์ขุมเงินเกษตรจังหวัดอ่างทองบอกว่าทางสำนักงานเกษตรจังหวัดอ่างทองร่วมกับจังหวัดภาคกลางตอนบนสองจัดงานมหกรรมสินค้าปลอดภัยจากสารพิษครั้งที่สองครับบริเวณชั้นสองศูนย์การค้าอยุธยาพาร์ค อำเภอเมืองจังหวัดพระนครศรีอยุธยาโดยสินค้าที่นำมาจำหน่ายก็เป็นสินค้าที่มาจากจังหวัดอ่างทองสิงห์บุรีลพบุรีชัยนาทจำนวนหกสิบวิสาหกิจชุมชนอย่างเช่นอาหารแปรรูปสมุนไพรแปรรูปศิลปะประดิษฐ์ผลิตภัณฑ์สมุนไพรขนมพืชผักปลอดภัยจากสารพิษซึ่งงานมหกรรมสินค้าปลอดภัยจากสารพิษครั้งที่สองนะครับจะจัดไปจนถึงวันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เพื่อเพิ่มช่องทางการจำหน่ายสินค้าวิสาหกิจชุมชนสร้างโอกาสสร้างรายได้แล้วก็ประชาสัมพันธ์สินค้าวิสาหกิจชุมชนให้เป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลายมากยิ่งขึ้นคาดว่าจะมียอดจำหน่ายสินค้ามากกว่าครั้งที่ผ่านมานะครับ มาต่อกันที่กรมการข้าวกันบ้างนะครับคุณผู้ชมครับนี่เลยฮะได้สนับสนุนให้มีการจัดตั้งหมู่บ้านเมล็ดพันธุ์ข้าวขึ้นในจังหวัดต่างๆนะครับโดยปัจจุบันนี้ครับมีการต่อยอดแล้วก็ขยายกลายเป็นชมรมหรือว่าสมาคมนะครับผู้ผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวต่างๆที่นอกจากจะเป็นการกระจายเมล็ดพันธุ์ข้าวพันธุ์ดีให้กับคนในท้องถิ่นที่เคยขาดแคลนเมล็ดพันธุ์ข้าวแล้วก็ยังเป็นการเปิดโอกาสให้กับพี่น้องชาวนาได้เป็นนักผู้ผลิตแล้วก็จำหน่ายเมล็ดพันธุ์ข้าวคุณภาพอีกด้วยนะฮะเราจะไปติดตามรายงานพิเศษนะครับวันนี้เสนอในตอนกรมการข้าวขยายเครือข่ายผู้ผลิตและจำหน่ายเมล็ดพันธุ์ข้าวครับไปติดตามมาเลยครับ
เมล็ดพันธุ์ข้าวถือเป็นปัจจัยที่สำคัญในกระบวนการผลิต โดยปัจจุบันมีความต้องการเมล็ดสายพันธุ์ใหม่ สายพันธุ์ดี ที่ต้านทานต่อโรคเพลี้ยและแมลงเพิ่มมากขึ้น แต่กระบวนการผลิตเมล็ดพันธุ์นั้นกลับไม่เพียงพอกับความต้องการของพี่น้องเกษตรกร จึงได้มีการจัดตั้งหมู่บ้านเมล็ดพันธุ์ข้าว ชมรมผู้ผลิตและจำหน่ายเมล็ดพันธุ์ข้าวขึ้น เพื่อแก้ปัญหาตรงนี้ให้กับพี่น้องเกษตรกร
หลังจากที่กรมการข้าวได้มีการส่งเสริมจัดตั้งหมู่บ้านเมล็ดพันธุ์ข้าวขึ้นในจังหวัดต่างๆของประเทศไทย ซึ่งสามารถเพิ่มรายได้ให้กับเกษตรกรเป็นอย่างดี อีกทั้งยังเพิ่มโอกาสช่องทางของตลาดให้กับเกษตรกรเพิ่มขึ้น และนอกจากหมู่บ้านเมล็ดพันธุ์ข้าวในปัจจุบันยังมีการจัดตั้งชมรมผู้ผลิตและจำหน่ายเมล็ดพันธุ์ข้าว เพื่อเป็นการรวมกลุ่มของผู้ผลิตเมล็ดพันธุ์ในภาคต่างๆของประเทศไทยให้เข้มแข็งและมีทิศทางการทำงานในทางเดียวกัน ประกอบกับการรับรองคุณภาพของเมล็ดพันธุ์ที่ออกจำหน่ายสู่เกษตรกรได้อีกด้วย โดยปัจจุบันกรมการข้าวได้มีการจัดตั้งสมาคมผู้รวบรวมและจำหน่ายเมล็ดพันธุ์ข้าวขึ้นหนึ่งสมาคม และได้จัดตั้งชมรมผู้ผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวไปแล้ว ห้าสิบ ชมรมด้วยกัน โดยในส่วนของภาคเหนือตอนบนนั้นมีทั้งสิ้น เก้า ชมรม คือจังหวัดลำปาง เชียงใหม่ พะเยา เชียงราย แพร่ น่าน สุโขทัย และอุตรดิตถ์ แต่ก็ยังมีปัญหาเกิดขึ้นในส่วนของภาคเหนือตอนบน ซึ่งเป็นปัญหาในลักษณะเฉพาะคือการขาดแคลนเมล็ดพันธุ์ข้าว กขหก สันป่าตองหนึ่ง และข้าวดอกมะลิ หนึ่งศูนย์ห้า ซึ่งมีความต้องการเพิ่มขึ้นเป็นพิเศษ
เพราะฉะนั้นทำอย่างไรที่ให้การผลิตเม็ดพันธุ์ในภาคเหนือตอนบนเนี่ยมีความเพียงพอและได้มาตรฐานนะกรมการข้าวก็ได้จัดตั้งเป็นชมรมผู้ผลิตจำหน่ายเมล็ดพันธุ์ขึ้นทั้งหมด เก้า ชมรมนะในทั้งหมด สิบ กว่าจังหวัดด้วยกันเนี่ยเพื่อที่จะขับเคลื่อนการผลิตเม็ดพันธุ์ในภาคเหนือตอนบนให้ได้
นอกจากจะมีการจัดตั้งชมรมผู้ผลิตและจำหน่ายเมล็ดพันธุ์ข้าวแล้ว กรมการข้าวยังได้ตั้งกองตรวจสอบและรับรองมาตรฐานข้าว ซึ่งเป็นโครงการนำร่องในการตรวจสอบข้าวล็อตแรก หนึ่งหมื่น ตัน ในช่วงปีแรกโดยออกตรวจสอบข้าวตามศูนย์ข้าวรวมไปถึงชมรมต่างๆ ซึ่งเป็นกลไกที่สำคัญที่ทำให้มาตรฐานของเมล็ดพันธุ์ข้าวมีคุณภาพ ที่เกษตรกรยอมรับ และนอกจากกรมการข้าวเข้าตรวจสอบ ก็ยังจะให้เกษตรกรมีส่วนร่วมในการทำงานอีกด้วย พร้อมกันนี้การกำหนดราคาของเมล็ดพันธุ์ข้าวนั้น จะเป็นราคาที่ยุติธรรมเกษตรกรสามารถเข้าถึงได้ ประกอบกับราคาที่กำหนดขึ้นนั้นเป็นราคากลาง ราคามาตรฐาน กลุ่มเกษตรกรชมรมต่างๆ ที่จำหน่ายเมล็ดพันธุ์ข้าวเป็นราคาเดียวกันทั่วประเทศ เพราะเป็นการสนับสนุนนโยบายลดต้นทุนการผลิต สาม ต้องทำ สาม ต้องลดอีกทางหนึ่งด้วย
ปัญหาเรื่องของการผลิตเม็ดพันธุ์เนี่ยผมคิดว่าค่อนข้างจะเพียงพอแล้วนะฮะแต่ก็ยังมีบางพันธุ์ที่เกษตรกรมีความต้องการมากเป็นพิเศษเช่นปีนี้เนี่ยมีปัญหาเรื่องเมล็ดพันธุ์ข้าวขาวดอกมะลิหนึ่งร้อยห้าแล้วก็ข้าวเหนียวกขหกนะในส่วนในเรื่องของมาตรฐานจากการที่ออกไปติดตามตรวจสอบของกรมการข้าวนับได้ว่าเป็นที่น่าพอใจยิ่งนะปริมาณเมล็ดพันธุ์คุณภาพดีในขณะนี้ผมว่าไม่ต่ำกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของทั้งหมดนะ ต่างจากในอดีตที่มีปัญหามากมายในเรื่องของคุณภาพ
ชมรมผู้ผลิตและจำหน่ายเมล็ดพันธุ์ข้าวที่กรมการข้าวจัดตั้งขึ้นนั้น จะมีบทบาทการทำงานมากน้อยเพียงใด จะสามารถเข้ามาตอบโจทย์การขาดแคลนเมล็ดพันธุ์ได้หรือไม่ เกษตรกรจะได้รับประโยชน์จากส่วนนี้มากน้อยแค่ไหน และจะมีการขยายผลการทำงานสู่เกษตรกรทั่วถึงหรือไม่ คงต้องติดตามการทำงานของชมรม ร่วมกับกรมการข้าวในการแก้ปัญหาการขาดแคลนเมล็ดพันธุ์ข้าวกันต่อไป สรวิทย์ พุ่มมะเดื่อถ่ายภาพ ฉัตรเฉลิม โงธนวัฒน์ รายงาน
เอาละครับช่วงนี้นะครับราคาพืชผลทางด้านการเกษตรแต่ละชนิดนั้นเป็นอย่างไรกันบ้างไปติดตามได้ในช่วงนี้เลยนะครับราคาพืชผลทางด้านการเกษตรหลังจากนั้นเราพักกันสักครู่หนึ่งก่อนในช่วงหน้ากลับมาอยู่ด้วยกันต่อกับชั่วโมงเกษตรครับ